นะคะคือเราจะมาเปรียบเทียบ
ไม่เห็นตามไปก่อน นะ
เห็นไหมเราจะมาเปรียบเทียบสินค้าก่อนนะคะสินค้าอันนี้คือ เรามากินเป๊ปซี่แข่งกันเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใหม่สุงค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะแล้วก็พร้อมครอบครัวนะคะกับน้องหยกด้วยสวัสดีสวัสดีลุงป้าน้าอากัน
ครับผม สวัสดีค่ะ
นะสวัสดีค่ะไหนสวัสดีค่ะไหนฮิฮิฮิไหนวันนั้นน้องหยกทำเป็นนะสานมือแล้วก็สวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้ห่วงกินนะคะ โอเคค่ะ อ้าวไปไหนมาไหนนั่นน่ะ
ดูจ้อง
ลุงจ้อง
นะ
อ๋อ น้องของหนู มาเข้ากล้องแป๊บหนึ่งนี่
สวัสดีค่ะลืมจ้อง
สวัสดีค่ะลืมจ้องจ้องคืออะไร
จ้องคือล่ม
จ้องกันอย่างนี้ใช่ไหม
ล่ม ไม่ใช่จ้องตากันนะ
ไม่ใช่จ้องอย่างนี้เลย
โอเค
<laughs>
จะนั่งกินเป๊ปซี่ด้วยกันไหม
อืม
ไม่กินเหรอกินนิดนึงสิ
ไม่กิน เฮ้ยพี่จะแข่งกันใช่ไหม
เออใช่
ต้องเข้ากันสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทดลองก่อนไง
อ๋อ
ใส่แก้วนี่ไงใส่แก้วนี่ไง
เออใส่แก้วไง
คนละขวดเลยไม่งั้นจะเออเหรอ
ใช่ไม่เรามาพนันกันเนาะ
พนันกัน
เงินคนละ100
ใช่ ถ้าใครกิน
ถ้าใครเลิก
ถ้าใครกินไม่หมดแล้วก็ใครเรือก่อน
ไม่ใช่ถ้าใครเลอก่อนเนี่ยคือได้เงิน
แล้วกรรมการ
ใครเลอก่อนเนี่ยคือไม่ได้เงิน
อ่ะ
ฮะ
กรรมการหนูนะ
กรรมการ
ได้ไหมได้หนึ่ง
ไม่ได้ดิมา เราแข่งกันเนาะ
อ่ะ แข่งกันเลย
โอ้ยโต
แข่งกันเลยนะ ให้แข่งกันเลย
เต็งเอามา100
เอา
เงินมีในเงินนะครับ
แข่งนะ 200นะ
เอาแข่งกันก็พี่เป็นคนจ่ายใช่ไหมพี่เคยจ่ายอีก100เหรอ
ไม่ก็คนละ100ไงอันนี้เป็นเงินพี่ไง
อ๋อเงินพี่อ่ะเงินพี่ลงทุนแข่งกัน
ใช่
200โอ้ไม่เห็นกัน
อันนี้กรรมการเหรอ
อ่ะ 200
โอเคนะคะเดี๋ยวเริ่มแรกก่อนนะคะคือเราจะมาเปรียบเทียบ
ไม่เห็นตามไปก่อน นะ
เห็นไหมเราจะมาเปรียบเทียบสินค้าก่อนนะคะสินค้าอันนี้คือเป็นของสินค้าของเมียนมาเนาะที่ผลิตในเมียนมานะอันนี้ผลิตในประเทศไทยนะคะ
ครับอันนี้คือสินค้า ผลิตในย่างกุ้งเนาะในตัวเมืองอดีตในเมืองหลวงของพม่า
ใช่ ค่ะ
อันนี้คือ
เอาไม่มีน้องปอนไว้แล้ว
ผลิตที่กรุงเทพนี่คือเมืองหลวงของเมืองประเทศไทยเนาะรสชาติจะเหมือนกันไหมอย่างนี้เรามาทดสอบดูนะครับ
ใช่ ค่ะเดี๋ยวเรามา ดื่มดูนะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นของเมียนมาเนาะผลิตในเมียนมา
ผลิต ในประเทศเมียนมาครับ
ค่ะก็คือลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ก็คือต่างกัน
โลโก้มันก็จะต่างกันนิดนึงแต่ว่าไอ
ใช่ต่างกันนิดนึง
เขียนว่า Sprite เหมือนกันนะครับ
ใช่ อันนี้เขียนภาษาพม่าเนาะเขาไม่บอกว่าเป็นยี่ห้อเป็นของใครเนาะบริษัท
ภาษามา ครับเขา
ไหนไม่รู้เนาะ
จะเขียนว่าผลิตประเทศไหนประเทศไหนเลยแค่นั้นเนาะไม่ได้ว่าไม่รู้ว่านำเข้าจากที่ไหนเนาะ
อ๋อ แสดงว่า ไม่นำเข้าเขามาเปิดที่บริษัทที่เมียนมาเนาะไม่ว่าอันนี้ก็คือเป็นบริษัทของไทยเนาะแล้วก็อันนี้คือนำเข้าแหละอันนี้คือนำเข้าอันนี้คือไม่นำเข้านะคะ
ใช่ อันนี้คือ <coughs> ก็เป็นของบริษัทที่อ่านเนาะเป็นไทย
ใช่
ใช้เว็บไทยชีพในน้ำส้ม
อ้าวเดี๋ยวเรา มาดื่มอันนี้ก่อน ดื่มของ
ทำไม
ของเมียนมาก่อนนะ ครึ่งแก้วพอไหม
อืม
พอไหมพอเนาะ
อืม
เดี๋ยวกินไม่หมด
รสชาติจะต่างกันไหมนะเราทดสอบเลยนะ
ค่ะ
แต่ที่จริงมันทุกประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาราบาวเอ็มร้อยสปอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ย
ดื่มมา ใช่ ค่ะ
โค้กอะไรอย่างเนี้ยถ้าเป็นผลิตในเมียนมาจะรสชาติอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าผลิตจากประเทศไทยเนี่ยรสชาติอีกอย่างหนึ่งรสชาติจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ ไม่เหมือนกันเลยค่ะเราชิมดูนะคะ
โอเคไหม
อ้าว
พนันกัน
เชิญแก้ว
โอ้ยยังไม่พนันกันนี่ซิมก่อนซิมก่อน
<laughs> ไม่ชิมแล้วเอาจริง
เอาจริงนะ อันนี้
มันเผ็ดอ่ะอีนะ
หมดก่อนหรือว่าไม่หมดก่อนใช่ไหมหรือว่าเออใช่ไหม
อุ้ยต้องหมดดิ
เท่าที่ผมดื่มเข้าไปเนี่ยอันนี้มันความซ่าก็ไม่ค่อยมี กลิ่นของมะนาวกลิ่นของโซดาอย่างเงี้ย
กินไม่ค่อยหอมไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนื่องจากผมที่ผมอยู่ท่าเรือเนี่ยผมจะ นิยม ของถ้าเป็นของเมียนมาจริงไม่มีแต่มันมีของไทยนะที่ผมเคยดื่มเนี่ย
ค่ะ
โซดาแก๊สโซดาอะไรเงี้ยก็จะมีมากกว่า
ค่ะเนี่ยเขาก็จะเขียนนี่เนาะเนี่ย
ของ อันนี้คือจะเป็น
โอเคจะมีน้ำเด้อ
พลังงานหรือแคลอรี่เนี่ยอันนี้คือมีเขาเขียนว่าแค่51เองนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าพอเป็นของประเทศไทยเนี่ยเขาจะเขียนว่า
มีตั้งเยอะ
พลังงานนี่240เลยนะครับต่างกันเยอะมากเลยต่าง
บู
อืม
กันกว่า100 190เลยเนาะอันนี้คือ
อู
ใช่
้
ไม่งั้นเขามีแค่อันเดียวอะแต่อันนี้มีหลายอันนะ
ขนมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยอือ
เนี่ย หนึ่งสอง
ขนมหมดแล้ว
อันนี้
อันนี้คืออะไรน้ำตาล
เขาจะบอกพลังงานน้ำตาลไขมันโซเดียมอันนี้เขาบอกแค่
อันนี้ไม่มีเนาะ แค่อันเดียวเนาะ
energy เองคือพลังงานเอง
อันนี้ อ๋อ
พลังงานเฉย
เนาะมีแค่พลังงานตัวเดียว
ขนมหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมขนมอ่ะ
ๆใช่
<laughs> โอเคเรามาชิมของ
ของ
ประเทศไทยดูนะ
เมืองไทยดูนะครับว่า
โอ
รสชาติจะ
้แค่
โอ้
ใช้ได้ไหมแ
เปิดก็
ซ่า
ค่เปิดก็รู้แล้วว่าความซ่าโซดาเนี่ยมันต่างกันมากเลยครับถ้าเป็นของพม่านี่คือโซดาจะน้อยมาก
ซ่าๆเลยเนาะ มันน่าจะไอ
คือแบบ ไม่ได้ยินอะไรเลยครับเห็นไหมถ้าเราเขย่า
น่าจะถูกกว่าเนาะ
ค่ะแล้ว
ใช่อยู่
เขาเขย่าเป็นแค่อย่างนี้
เจ๊มาเขย่าดูสิ
เดี๋ยวระเบิดว่าเดี๋ยว
ไอ้
<laughs>
เอาก่อนเอาก่อน
ถ้าเป็นอันนี้คือถ้าเป็นของเมืองไทยจริงๆเนี่ยถ้าเขย่ามันจะพุ่งเลยนะครับ
พุ่งเลยเขย่าแล้วก็มาเปิดนี่พุ่งหน่อย
ห้ามเลอก่อนนะ
เต็มแก้วซีเท่าเรือเจ๊
เต็มแก้วเนาะ
โอ้ใช่
อ่า อืม
คนละขวดไปเลย
ห้ามเลอก่อนนะ ถ้า
เห็นไหมถ้ากลิ่นจากของเมืองไทยจริงเนี่ย
โอ้จะกลิ่นหอมเนาะ
เราจะได้กลิ่นเลยทั้งเลมอนหรือมะนาวอะไรเงี้ยเขาจะเขียนนี่เห็นไหม
กลิ่นรสชาติ
อ๋อเลมอน
เลมอนแล้วก็ลายอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับมะนาวอย่างเงี้ยมันจะหอมฟุ้งเลยถ้าเป็นหอมพม่านี่คือไม่ได้กลิ่นอะไรเลยมันเหมือนน้ำเปล่าเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วมาเช็ดแก้วเอาใครจะเช็ดเรือก่อนเอาทีเดียวเลยนะ
เย่ เย่
<laughs> อืม
เอาน้องหยกมองใหญ่เลย
มันซ่าเกินอ่ะ
เอ้ยเจ๊ห้าม ห้ามห้ามนั่น
ใช่ครับถ้าเป็นของเมืองไทยเนี่ย
มันซ่าเกินมันกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้นะ
ถ้าเราจะ กระดกทีเดียวเนี่ยมันไม่ได้เลยมันเหมือนมันคล้ายๆเหมือนเบียร์เลยถ้าเกิดเรากระดกทีเดียวเนี่ยมันเพราะว่าเนื่องจาก
พอเอาซ่าออกได้ไหม
แก๊สมันเยอะ
ใช่
ถ้าจะซ่าแบบนี้ต้องใส่เกลือ
ไม่ได้สิเจ๊เอาแก๊สออกไม่ได้สิเดี๋ยวก็ไม่เลอ
โอ้โอ้จริงเหรออ๋อ
โอ้เจ๊เพแล้ว
ถ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามามามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
เจ๊เพแล้ว
เฮ้ยทำไมโมโมไปเลยเนาะ
ก็เจ๊เอาอัน
โซดามันเข้มข้นมากๆเลยนะของประเทศไทยนะ
ไม้ไอติมไง ไอติมมะพร้าวอ่ะ
กลิ่นมันจะออกรสเปรี้ยวกว่าเนาะ เรียกว่า
มันจะได้กลิ่นของ
ใช่
เจ๊เออเตอ
<laughs> เหลือแล้ว <laughs> ยอมแพ้
มันจะได้กลิ่นของมะนาวกับโซดามากกว่าเท่าตัวเลยครับเท่าที่สัมผัสแล้วก็
ใช่
อ๋อ
ดื่มดูเนาะ
หืม
กลิ่นรสชาติเนี่ยคือมันต่างกันมาก
ใช่ครับเพราะว่าแต่ที่จริงก็แปลกใจเหมือนกันที่จริงมันเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันเนาะน่าจะแบบผลิตแล้วรสชาติจะเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันแต่นี่คือมันต่างกันมากเลยความรู้สึกคือแบบของประเทศไทยนี่คือจะแบบ
ใช่
ถ้าไปทางมากกว่าเนี่ย
อืม
คือถ้าจากน้อยกว่าปกติมากกว่าเนี่ยของประเทศไทยคือมากกว่าเลย ถ้าของเมียนมาจริงเนี่ยไม่ได้ปกตินะ <laughs> คือน้อยกว่าเลยนะครับแต่ก็แปลกใจเหมือนกันที่จริงมันก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะประเทศแบบเพื่อนบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่เนาะ น่าจะเอา
รสชาติใกล้ๆเคียงกันเนาะเท่าที่ผมดื่มเนี่ยว่าจะเป็น
ใช่
คาราบาวเครื่องดื่มชูกำลังเนาะเอ็มร้อยสปอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยคือมันรสชาติมันต่างกันมากเลยนะผมไม่รู้ว่าเขาวิจัยหรือว่าไอทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์วิจัย
มันก็เลยถูกกว่าไง
สำรวจว่าประชากรอย่างนี้ชอบอย่างนี้หรือเปล่าแต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำแบบรสชาติทำไมต่างกันขนาดนี้คือแบบ
อ่า ใช่
ถ้าเราเปรียบเทียบแบบเส้นกราฟคือน้อยปกติมากกว่าเนี่ยถ้าของประเทศไทยถ้าไม่ปกติมากกว่าเนี่ยของเมียนมาคือน้อยกว่าเลยคือรสชาติอะไรกลิ่นต่างๆเนี่ยก็คือ
ใช่
ถ้าคนแบบสำหรับผมคือผมใช้หรือว่าอุปโภค
เขามีกำลังซื้อไง มันถูกลงเขามีกำลังซื้อแต่ว่านี่มันราคามันสูงขึ้นนะนี่
ของ
อ๋อใช่
<laughs> แต่รสชาติมันจะต่างกัน
เท่าที่อยู่ที่
อันนี้
ไง
ใช่เท่าที่อยู่ที่ท่าเรือเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ของไทยพอมาเชียงตุงแรกเลยผมก็แปลกใจเอ้ยอันนี้มันใช่แต่มันรสชาติมันแปลกๆว่าจะเป็น
1,000 กว่าอันนั้น 2,000 กว่าเนาะ
อืม
เครื่องดื่มต่างๆเนาะมันไม่เหมือนของ
โอ้
ตอนแรกไม่รู้ใช่ไหม
ไทย
โอ้หยกก็อยากกินเหรอให้หยกกินนิดนึง
ไม่รู้สิ ฮ่าอีกินอ่ะลูกโอ้ย
โอ้
<laughs> นะ
ให้หยกกินนิดนึง
เออนะคะก็คือ อันเนี้ยลังหนึ่งเนี่ยประมาณ10,000เนาะ10,000ก็100เองอะลังหนึ่ง
อืม 100
อันนี้ถ้าเกิดลังหนึ่งเนี่ยประมาณ
ร้อย
300เท่าไหร่อะ
หนึ่งร้อย100กว่าแล้วเนี่ย
100กว่าอันนี้
โอ้เชียงราคาคือต่างกันสองเท่าเลยนะ
อ๋อสองเท่าแล้ว
เราซื้อมา30เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้คือ32 บาท
32นี่ลังหนึ่งก็เท่าไหร่ล่ะ
ลังหนึ่งก็มี
300กว่า
12 ขวดไหมอ่ะ
แม่มีหกขวด
มีหกคน
อ๋อหกขวดเหรอ <laughs> ไม่ใช่12เหรอ
<laughs> มีหก
อ๋อ
ไม่ใช่
มีหก
อันนั้นโทษทีนั่นเป็นน้ำเนาะ
เออใช่
เออ
อันนี้เป็นถ้าเป็นนี้คือมีแค่หกขวดนะ
มีหกใช่
ใช่ใช่
ถ้าเราไปซื้อลังจริงมันก็จะตี
100กว่า
ตีแค่30 บาทเองมั้งถ้าเกิดซื้อเยอะๆมันก็
อ่าใช่30 บาท
ใช่
30 บาทก็คูณไปหกก็เท่าไหร่อ่ะ เก้า
180
180อันนี้ประมาณ100มันก็ต่างกันมากเลยนะ
ต่างมากเลย
ราคามันก็ต่างกันมากเลยนะบางคนเขาก็แบบว่า มันถูกอะไรเนี่ยเขาก็ซื้ออันถูกไปไงใช่ไหมคนที่เขาไม่มีกำลังก็
โดยเฉพาะคนที่แบบไม่ค่อยชอบกลิ่นแรงๆ
ใช่
โซดาเยอะๆอะไรเงี้ยแบบเข้มข้นเนี่ยก็แนะนำของเมียนมาแต่ถ้าแบบสำหรับผมนี่คือชอบแบบอะไรที่แบบเข้ามันได้กลิ่นได้รสอะไรต่างๆนะมันจะเป็นกลิ่นเลมอนโซดาไลท์อะไรต่างๆเนี่ยต้องยกให้ของเมืองไทยเลยว่าเข้าถึง
ใช่ เข้มข้น
พูดถึงคนเข้าถึงรสจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ เจอแล้วเอ๊
เฮ้
เราได้แล้ว 100 เย้
หยกได้แล้วหยกได้แล้ว
ได้แล้วได้ค่าขนมแล้ว
เย่หยกเย่เลยเย่
เย้
พ่อแพ้แล้ว
เลอก่อน
เนื่องจากของเมืองไทยนี่คือมันจะซ่ามากเลยเนาะถ้าเกิดเรากระดกทีเดียวเนี่ยไม่มีใครเอ่อไม่เรือนี่ผมไม่ไหวนะนอกจากผมนี่ซัดซัดทีเดียวเลยยังต้องพักครึ่งหนึ่งนะครับ
เอออยากกินเลย
พี่ยังไม่เอ่อเลยพี่ยังไม่เอ่อเลย
พี่เอาแก๊สออกไง เย้
เมื่อกี้ไม่ออกนะ
เอาออก
อีกนิดเดียวเอง
ไม่เน็ตแล้ว เสียงขี้โกงนะเนี่ย
ต้องกระดกทีเดียวได้กินอย่างนั้นมันไม่เออหรอกมันไม่
โอ้ ใช่
อ้าวเหรอมันไม่
เรือหรอก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้อ่ะ
อ้าว
เอาใหม่
มันไม่ได้พี่กินไม่ได้มันซ่าไป
ไม่ได้ไม่ได้
เอาแข่งกับต้องเอาหนุ่มก็ได้มา
ไม่พี่ก็กั้นใจไง
มาน้องหนูมันไม่เอาอ่ะ
โอ้
โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืม
ขอตัวลาไปแล้ว กดไล
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม
ค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีอายกสวัสดี
เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของน้องใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้
น้องหยกสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
หยกสวัสดีนะ
โอเคครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 นี่มันกำลังมองอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังมองมืออยู่
สวัสดีค่ะ
กำลังมองสมัน
สวัสดีค่ะโอ้
โอ้ค่ะว่ะค่ะ
โอ้
ยะเฮเตเฮเต ไหนเฮอีกทำอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ งามๆ <laughs> อะไรอ่ะ